สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Numfonchannel นะคะ คลิปนี้น้ำฝนจะมาลบคลิปนะคะที่เราได้สต็อกไว้ในแฟนเพจนะคะ ด้วยแอปนี้นะคะ ให้เราจิ้มไปที่แอปนะคะ เสร็จแล้วมาที่ขีดสามขีดข้างล่างนี้ค่ะ มาที่ Planner ให้เราเลือกคลิปที่เราจะทำการลบนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่จุดสามจุด ให้เลือกที่จุดสามจุดข้างบนอีกนะคะ จิ้มที่ลบโพสต์ แล้วก็จิ้มที่ลบอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการลบคลิปในแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Numfonchannel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ